ต่อแต่นี้ไปตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติธรรม ถึงวันพระวันศีลบรรดาพวกเข้าก็เลยอุตส่าห์มากันทุกคนทุกแห่ง มีจำนวนหลายแต่ละคน แต่ละบ้านแต่ละเมือง พูดถึงเรื่องศีลธรรมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในสมัยโลกปัจจุบัน เพราะประเทศไทยเฮาเป็นประเทศที่นับถือพุทธศาสนา มาตั้งแต่ดั้งเดิมนานมาแล้ว หลายชั่วคนไปแล้ว ถ้าหากเข้าจะมาเทียบเบิ่งเหตุการณ์ต่างๆซึ่งเกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน โดยมากก็มีแต่พวกเรื่องศีลธรรมได้เป็นส่วนใหญ่ ที่ทำให้เกิดเดือดร้อนวุ่นวายกันอยู่ทุกหนทุกแห่ง ทะเลาะเบาะแบ่งกัน แย่งกันที่ชิงวิ่งล่าพลสะดมกัน ทะเยอทะยานเห่อเหิมวิ่งไปตามถนนหนทางตามกัน ล้มไปคนละทางตายไปก็มี ฉะนั้นพระพุทธองค์พระจึงได้วางหลักศีลธรรมคือหลักการประพฤติปฏิบัติไว้ ทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตใจ ให้สมกับว่าเป็นมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์เป็นมนุษยธรรมจะต้องครอบไปด้วยศีลห้า หรือกุศลกรรมบถ10กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3ก็อยู่กับเรื่องของกายของวาจาเฮานี่ แล้วก็ไปต้นเหตุมันก็เกิดจากจิตใจ ฉะนั้นเรื่องศีลธรรมนี่เป็นของมีประโยชน์แก่มนุษย์ทุกลูกทุกน้ำ ทุกยุคทุกสมัย หลายสัวคนมาแล้ว ซึ่งพระพุทธองค์เพิ่นได้วางหลัก การประพฤติปฏิบัติในด้านธรรมะ เฉพาะพระโคดมคือพระพุทธเจ้าของเฮาในยุคนี้ 2,500 กว่าปีมาแล้ว เพื่ออยากให้ฝึกหัดตัวของตัวเองหั่นละอยากให้อยู่ในศีลในธรรม ศีลธรรมนี่เป็นเครื่องจำเป็นสำหรับคิดกายวาจาและจิตใจของคน แต่สำหรับมนุษย์สำหรับพวกสิงสารสัตว์ต่างๆนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คนเฮาก็จะเป็นคนโดยสมบูรณ์แบบก็จะต้องมีศีลธรรมเป็นเครื่องประดับ จิตใจที่จะเป็นจิตใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องจิตใจซื่อสัตย์สุจริตมีศีลธรรม ก็จะต้องมีธรรมะเป็นเครื่องหล่อหลอม เป็นยาบำรุงจิตใจ ถ้าขาดจากศีลธรรมจะได้จิตใจแล้วก็มักสหันเหไปในด้านฝ่ายต่ำ ฉะนั้นศีลธรรมเพิ่นจึงจัดว่าเป็นของสำคัญ คือสิ่งที่ มีอยู่ในตัวของเฮาทุกคนนั่นล่ะแต่ว่าบ่เอามาใช้ ก็เลยคล้ายๆกับว่าบ่มีบ่เห็น ยกตัวอย่างจิตใจนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ที่ให้เป็นคนโดยสมบูรณ์แบบก็อยู่กับเรื่องของจิต ธรรมะของพระพุทธองค์ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ก็เพื่อสอนจิตใจดวงเดียวนี่แหละ จะเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้น้อยผู้ใหญ่เกิดในยุคไหนคราวใดก็จะต้องอาศัยศีลธรรม คำว่าศีลธรรมนี่เป็นคำรวม แต่พูดกันง่ายๆก็คือเรื่องของจิตใจนี่ ต้องมีสติ คือความระลึกรู้ในการประพฤติปฏิบัติในการ ในปฏิกิริยาทุกอย่างซึ่งแสดงออกให้มีสติรู้เท่าทันอยู่ทุกระยะ ที่พูดดีพูดบ่ดีอันไหนควรละอันไหนควรบำเพ็ญอันไหนควรลด ควรสละสละดอกให้เลือกเฟ้นในการประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นจิตใจนี่โอ้เป็นเรื่องใหญ่กว่าหมู่ ก็คือเป็นผู้ที่มีศีลธรรมนี่แหละ โดยเฉพาะอย่างคนเฮาถ้าหากขาดสติคือความระลึกรู้ รู้อยู่ในเรื่องการไปการมาการพูดการจาปฏิกิริยาทุกอย่าง เมื่อ เป็นไปตามแบบปกติแล้วก็แสดงว่า ผิดปกติไปแล้ว สติกับใจเรียกว่าอยู่ร่วมกัน ดังนั้นพระพุทธองค์พระจึงเน้นหนักหลายว่าเรื่องของจิตจะเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าโลกปัจจุบันมันถือหลายอย่าง แต่ยังเขาจะเห็นกันนะบางพวกก็ถือภูตผีปีศาจ บางพวกก็ถือ เลิกซื้อย่าม นักเขาก็ ถือของต่างๆซึ่งนอกเหนือไปจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือเวทมนต์กลคาถานานาประการไปแล้ว ผีไทยผีแถนผีส่ง ร้อยพันอย่าง ของมื้อนี้เพิ่นมาเป็น ของบ่ค่อยดีเป็นเจรฉานวิชาเป็นวิชาสั้นต่ำ วิชาชั้นสูงก็อะไรคือธรรมะนั่นแหละ แต่ว่าหลักใหญ่ๆเขาก็ว่าอยู่ว่าเศร้าโยงสั่น ผู้ที่แสดงตนไปถึงพระไตรสรณคมก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุติตาติสรณังคัจฉามิรถ รับศีลเพิ่นก็บอก แม้ว่าสิมาบวชก็ต้องเอาวันนี้เป็นหลัก เฮาก็รับบ่รอดอามาพันเตไว้พะยัง แต่ว่าบัดออกไปแล้วเอาทุกอย่างถึง พูดผีปีศาจจุมุมไหนแค่ไหนมองขึ้นตุ้นเข้าหน่อยๆหลายๆแลนตำหน้าตำหลังเขาหลุด คำว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิเลยบ่ได้ยึดถือเลยบ่ได้บอกว่าจะปาก เวลาการกระทำเลยไปอีกเรื่องหนึ่ง ตามหลักการของเพิ่นจะต้องอาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลักแน่นอน บ่ยอมลวง ในการปฏิบัติ รวมจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไป อยู่ในชั้น พวกคฤหัสถ์ ที่เรียกว่าหลักของศีลห้า ผู้ที่เป็นพุทธมามกะ ก็จะต้องมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลัก ผู้ที่บวชมาเป็นพระเป็นเณรก็ต้องมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลัก รับพระรถ สามครั้งเมื่อวันเดียว พอทุติตาติ แต่บัดการกระทำมันทำไปอย่างอื่นสินี่ พออะไรมีวันนี้ก็เฮ็ดไปน้ำรถบัด ซื้อมือนี่มันวิธีการของโลกมันหลายเท่าไหร่ อย่างก็เลยกรุงเทพเป็นห้วยพวก ผีแต่ก่อนโบราณเขาก็ถือผีไทยผีแสนผีเม่นตาทอกลานพันอย่าง ผีฝ่าผีผ้าผีดงลอยแนวพันแนวไปแล้ว เดี๋ยวกรุงเทพกับผีส่งกันนะพ่อเลยล่ะ ทั้งหมอหมดหมอหมอหมออะไรลอยอันพันแนว ไอ้เรื่องเมื่อนี้พระพุทธองค์มาเป็นวิชาสั้นต่ำวิชาสั้นสูงนั่นก็คือธรรมะที่มันเกิดขึ้น มาจากจิตใจอันนั้น เพราะว่าจิตใจเนี่ยเป็นที่รองรับของธรรมะ แต่ว่ามีธรรมะคุ้มครองแล้วก็หันเหเป็นลานพันอย่าง แต่สมัยก่อนๆที่เขาเคยมา พวกเขาอยู่นี่ก็ต้องได้รับพระไตรสรณคมกัน ที่รับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิพยายามประพฤติปฏิบัติตามหลักของเพิ่น นอกเหนือจากหลักของเพิ่นไปมันก็ทำให้ขาดพระไตรสรณคม พระไตรสรณคมมาอย่างนั้นคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ในพวกฆราวาสเป็นสมาทานศีลห้าปาพุทธังธัมมังสุติตาสีมันแล้วก็ตาม หากไปทำผิดจากศีลธรรมไปก็เรียกว่าขาดจากพระไตรสรณคมไปแล้ว พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็บ่ได้อยู่นำ ว่าซื่อว่าจะปาก ถึงแต่ปากแต่ว่าการกระทำบ่ได้ถึง เป็นพระเป็นเณรเท่ากันว่าได้อยู่ว่าจะปาก แต่บัดการประพฤติปฏิบัติว่าคงไปคงมาทำหลักการของคุณ ก็เรียกว่า ทำผิดแบบพระไตรสรณคมกับบ่อยู่นำแล้ว อันนี้พระหลวงผู้ใหญ่ผู้มั่นเพิ่นเคยเทศน์อยู่บ่เท่า เณรบ่เคารพพระก็ขาดพระไตรสรณคมแล้ว พระบ่ให้เคารพในระเบียบวินัย ก็ขาดจากพระไตรสรณคมแล้ว แม้สิปฏิบัติเคร่งครัดถึงขนาดใดก็ตามบ่มีทางสิบรรลุธรรมได้ คือพื้นฐานมันบ่ดีคล้ายๆก็ว่า สร้างบ้านเนี่ยมันฐานบ่ดีก็เอาหยังมาใส่ก็ได้พังโลด ต้องรากฐานดีซะก่อน ดังนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นหลักใหญ่ในการประพฤติปฏิบัติของเฮา แต่แล้วมันพิธีการมันหลายรูปแบบอย่างโลกปัจจุบัน มีแต่ทำให้ ย่งส่งเสริมให้เพิดให้เพิดในทะเยอทะยานเถอเหิมไปตามเรื่อง ตากับเบิ้งซะจนละหูกับฟังซะจนพอแห้ง เรื่องแนวอยู่แนวกินอะไรใน อายตนะทั้งหกนี่เต็มหมดตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนียนอยู่ในของโลกปัจจุบัน บางคนก็บ่ได้พิจารณาเอามาทับถมตัวเองก็หลงเลยไปตามเหตุการณ์เดียวกัน มันมีทางสิอยู่ ฉะนั้นหลักการย่อๆเฮาเคยได้เว้ากันมาอยู่ว่าเศร้าคือการฝึกหัดจิตใจให้อยู่ ในจุดใดจุดหนึ่งให้มีสติครอบครองอยู่เพื่อฝึกหัดจิตใจให้มีกำลัง ให้ฝึกหัด ให้มีพลังวันให้มีกำลังใหญ่ ตามธรรมดาจิตใจไม่ใช่ส่งไปทางนอกตามสัญญาอารมณ์และอันพันอย่าง สัญญาอดีตและอนาคตสัญญาปัจจุบันอยู่ชั่วระยะวิ่งเต้นกันอยู่ทั้งวันทั้งคืน จิตใจก็อ่อนกำลังสิมาพิจารณาธรรมะขั้นละเอียด แต่พิจารณาบ่ได้มีแต่วิ่งอยู่ตลอดทั้งคืนทั้งวัน นอนหลับอยู่กับไปกันยุ่งท่านแหละฝันไปสะพึดสะพือไปเลย เรื่องเมื่อนี้มันใจบ่อยู่ในตัวเจ้าของอยู่ตั้งแต่โตคนใจมันไปทางไหนวะ พระพุทธองค์ยังพยายามให้ตั้งจิตพิจารณาให้รู้อยู่ในตัวเจ้าของในนั้นนั่น แล้วก็วิ่งไปตามตาวิ่งไปตามหูตามจมูกตามลิ้นตาม กายแหละวิ่งไปตามธรรมารมณ์คือจิตใจ อันนี้เป็นทางออกของจิตเลย ไปกันเรื่องทั้งทางนอกทางใน เอาที่มีวิธีการอย่างไรที่ทำให้จิตใจอยู่มีพลังเพียงน้อยหนึ่ง จิตใจมีกำลังมีธรรมาในมาทางหูกับพิจารณาเป็นธรรมนี่ ให้น้อมเข้ามาหาตัวเจ้าของนี่ มาทางตากันเท่าได้เห็นได้รู้ได้เห็นทั้ง ปัจจุบันทั้งอดีตอนาคตทั้งก็น้อมเข้ามาหาตัวเจ้าของนี่ นี่วิธีน้อมเป็นโอปนยิโก รู้ในทางใดก็ตามถ้าเป็นอดีตนั้นอนาคตก็ตามน้อมเข้ามาหาใจนี่ ใจตัวนี้แหละเป็นตัวเหตุ ตัวสำคัญ คันว่ามีใจมันหูว่าได้ดอก มันจะส่งหน้าส่งหลังสัญญาอารมณ์มันก็บ่มี ขาดใจตัวเดียวแล้วเลยมันก็ไปตามเรื่องของมันล่ะ ร่างกายเฮาหมดทั้งก้อนก็ใช้การบ่ได้ ถ้าใจออกไปแล้วล้มก็บ่เดินไฟก็ดับ มีแต่ดินกับน้ำก็สิเปลี่ยนเป็นดินเป็นน้ำไปแล้ว แต่เรื่องของใจเรื่องใหญ่นี่ ในกลุ่มทั่วหมดทั้งหมื่นโลกธาตุอยู่ ฉะนั้นพระนฝึกหัดตัวต้นเหตุมันนี่แหละ ฝึกหัดจิตใจให้อยู่ในสิ่งที่เราต้องการ อย่างคนอยู่ดีก็อยู่ได้เรียกว่าฝึกหัดให้มันบอกได้ใส่ฟัง อย่างนี้มันบอกว่าได้เลยคันบอกให้อยู่ยังมันไปอีกแนวหนึ่งสิ แต่ถ้ามันโกรธมันแค้นไม่รับอารมณ์สูงๆต่ำๆห้ามว่าอยากให้โกรธมันก็โกรธอยู่นี่ หน้าดำหน้าแดงบังคับหัวใจฉีดเลือดหน้าดำหน้าแดงหมดเลย อันนี้เรื่องของ อารมณ์ฝ่ายต่ำมันทำให้จิตใจหวั่นไหว คือมันไปครัวหาอารมณ์มาเดือดร้อนตัวเอง เฮาจะมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้จิตใจอยู่ในความสงบ นี่ปัญหาสำคัญ สงบได้เท่าไรดีต้องพึ่งตัวเอง อัตตาหิอัตโนนาโถตนต้องพึ่งตน ว่ามันจะเอาอย่างอื่นมาแอบ มาเหยียบผู้ขึ้นยังเอาเกลือเหยียบปลา เอาของผู้อื่นมาใส่ อยากให้เอาของตัวเองนี่แหละขึ้นมาใส่เอง ธรรมะต่างๆซึ่งประพฤติปฏิบัติได้อย่างไรเอามาพิจารณาสอนจิตใจตัวเอง เพราะต้องเอาหลายก็ได้เอาเพราะมันแก้ได้ นี่เป็นวิธีการฝึกหัดเจ้าของ มันธรรมะมีอยู่ทั่วไปหมดตาเห็นอะไรมันก็ เป็นธรรมะ ที่เห็นเลยที่มันส่งไปตามอดีตก็เป็นธรรมะ อยู่ในปัจจุบันก็แม่น ส่งไปทางหน้าทางอนาคตก็แม่นมีแต่ธรรมะทั้งนั้น แต่ธรรมะทั้งหลายแหละน้อมเข้ามาหาใจเจ้าของอย่าให้ส่งไปทางนอก นี่วิธีการแบบง่ายๆเรื่องนั้นก็ตามงานนั้นก็ตามน้อมเข้ามาหาใจเป็นโอปนยิโก หายใจมันรู้เรื่องถ้ามันว่ารู้ก็ต้องสอนมัน อันนั้นมันเป็นรูปไหนอันนี้มันเป็นรูปไหนก็อยู่ชั่วระยะหนึ่ง พอคิดใจเขามันวิ่งไปหน้าไปหลังมาเท่านี้ เดี๋ยวเขาแก่ๆเที่ยวไปจักซอยเสียใจเลยหนนำกันยุ่งเสร็จละ ถ้ามีสติครอบครองดูแลพระเจ้าก็จะอยู่น้ำตัวเจ้าของอีก คนเท่ามันว่ามันจะอยู่แต่ในบ้านในเฮือนเดียว ไปทั่วหมดในโลกกัน ไปบ้านเขาโมจักมันก็ไปคือบางเขาฝันได้ว่าไปรูปในวิธีเลย ฉะนั้นเพิ่นต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องอยู่คือการฝึกหัดจิตใจ ตั้งสติกำหนดจดจ่อว่าให้จิตใจอยู่ในจุดนี้ ให้เจ้ารู้อยู่นี่แล้วว่าสิว่ารู้อยู่ในพุทโธใส่คำบริกรรมว่ามันอยู่หัน หรือสิกำหนดรู้ร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง สิกำหนดเบิ่งหัวใจเจ้าของสิก็ได้เบิ่ง อายตนะภายในก็ได้เบิ่งทางนอกก็ได้ ให้มันรู้อยู่รู้จนมันอยู่ได้ อยู่ได้นานเท่าไรแห่งดีนี่เป็นวิธีการ สอนจิตใจ ถ้าบอกให้มันเบิ่งอยู่มันก็หนีไปทางไปรวบนั่นวิธีนี้ มันเฮาเคยเลยน้ำเขาไปแห้งแล้ว เป็นอย่างนั้นต้องหาวิธีขีดกัน เรียกว่าเป็นการ ทวนกระแส ถ้ามันอยากไปบ่ไปถ้ามันอยากกินบ่กินไปหากินแล้วมันบ่อยาก นี่ก็เรียกว่าฝืนจิตใจนี่สอนจิตใจขึ้นกันนี่ มันอยากนอนบ่นอนนั่งโห มันอยากนั่งบ่นั่ง ที่เดินเสียยังเอาแต่เสียหาทางขัดมันโยงสั่น ขันนั้นสอนง่ายด้วยใจ นี่เขาอยากไปอะไรเขาไปตามแนวของเขาหมดเรียกว่าเลยน้ำใจ มันอย่างไรอันนั้นอันนี้ เมื่อเอาไปหาเอาเนี่ยไม่ หาวิธีขัดมันอยู่ แล้วสอนง่ายแต่ทำแบบ นี้คือจะเลยก็เลยแล้วมันเลยแล้วมันก็เลยลึงเลยเคยไปแล้ว นี่ก็นั่งก็ว่าได้พอเข้าแล้วส่งหน้าส่งหลังหาทางควรนี่แหละกัน นักเขาก็นอนทน มันอยากนอนก็นอน แต่มันอยากนอนจะเฝ้านอนนี่ นั่งอยู่หันละ ถามใจว่าเจ้าของมือสักคน มันอยากนอนเห็นอย่างว่าไล่หามันอยู่ นักเขามันก็เข้าอย่างนอนตอนนั้น หาวิธีการแก้มันจงสิ นี่แบบพื้นๆนี่แบบพื้นฐาน แต่พระเจ้านั่นก็ตั้งอะ ก็หมดทนคือขันติทำไปเรื่อยหลด มือนี่กูสินั่งเงยนี่ละชั่วโมงหนึ่งเลยหรือ2 ชั่วโมงหรือ6 ชั่วโมงหรือ หมดขึ้นสมบูรณ์ก็ว่าละ อันนี้เรียกว่าบังคับเลยได้บัด ใส่วิธีฝึกใจเลย มานั่งอยู่ว่าเดินขึ้นนั่งได้ว่านั่งอยู่นี่มาสินั่งว่าได้ว่า มีมุ้งมีมันมียังว่ามียุ่งมีรีดยังมากกัน ไปนั่งฟังหมอลำมาแต่ทำไปโซ่ก็มีบางคนเมืองหนังคือกัน หอนบ่จักอย่างนอนก็มานั่งสมาธิว่าพันพ่อ หาหน้าที่ไปทำไมล่ะ แล้วมาก็แม้สั้นได้ใจ เขาก็ฝึกหัดมันเลยแหละ ฝึกหัดแต่มันอยู่ผู้เดียวก็นั่งมือนี่สินั่งบัดขึ้นมือสอดมือสอดแล้ว เอามันหอดสอดมือสอดมันสิหาวิธีการมา นี่ก็เทศเรียมรูปแล้วก็ตามว่าไปแล้วมันเอาอยู่สิเพราะว่าตั้งสัจจะไปแล้ว แต่เขาดัดไปหลายครั้งหลายหนก็สอนง่ายไปเอง ตัวเจ้าของน่ะสอนเจ้าของเอง เพราะเดินสอนให้แล้วมันใจว่าดี เพื่อฝึกหัดจิตใจเป็นคน มั่นคง เป็นคนซื่อสัตย์ต่อการต่องาน ฝึกหัดดัดแปลงตัวเอง แบบอย่างพระพุทธองค์มันแล้วฝึกให้เห็นนี่แหละ เพื่ออยู่ปราสาทราชวิมานก็ตาม บ่เกี่ยวของ ไปเพราะนั้นก็ไม่ใช่ หามใจแห่ขี่ใจรถใจเรือไปเวลาเพิ่นจะไปแซ่เพิ่นก็ เดินเท่าแล้ว ขี่ม้าไปแล้วก็ปล่อยม้าถิ่มแล้วก็นั่งแล้ว นั่งเอาไปเที่ยวคล้ายๆกับคนหาขอทาน ถือบาตรบิณฑบาตไปเอาแต่เขาจะให้ยังให้ยังก็ฉันหลดว่าให้ก็ว่าฉันมาละ ถือว่ามอบร่างกายให้แก่โลกแล้ว แต่เขาว่าจะสนเขาได้ สิให้ว่าไว้กินก็ตายก็ตายซะด้วย แค่คิดใจลงมาถึงขนาดนั้นนี่พระพุทธองค์ แต่ไปว่าแล้วมันก็บ่อื่นหรอก ก็เพื่อฝึกหัดทรมานจิตใจตัวเอง ยิ่งกว่านั้นก็ยังว่าแล้วไปทำทุกขลากิริยาสัก5-6 ปี จนขนล้นหมด พูดอดทนทำเลย ขันติของมัน ใจแล้วก็เป็นการทรมานทั้งร่างกายก็เป็นการฝึกหัดสตินั่นแหละ ก็อดทนนี่เป็นการฝึกหัดสติ เพิ่นก็เลยหันเข้ามาฝึกหัดในด้านจิตใจโดยตรง เพราะว่าเรื่องจิตใจมันเป็นเจ้านายใหญ่เหลอยู่นี่ เป็นพญาคิติราชรักษาร่างกายก่อนนี่อยู่นี่ หากว่าฝึกหัดดัดแปลงกันจริงจังปล่อยไปตามยถากรรมแล้วก็เอ้ยพระเจ้าของไป อ่านพันยางไว้ พวกนักปฏิบัติธรรมโดยมากมันแล่นทั้งของข้างนอกเลยสูง ไม่ค่อยมีเรื่องมีเล่ายุ่งยุ่งเยิงเยิงมาวัดโยมมายอเจ้าพระ โอ้ยยุ่งกันยุ่งกันแล้ว แล้วพระก็จะก็ยุ่งกันยุ่งสิ คือถ้าไปสามารถส่องออกไปข้างนอกไปยึดข้างนอกเรายุ่งเรื่องของจิต ถ้าบ่เคยน้อมเข้ามาสู้คิดใจตัวเอง โอปนายโกเข้ามา ม้วนใส่ใจเลยหมด ทับมันไว้ละ หาหนทางแก้คิดใจตัวเอง ยกตัวอย่างพวก เขาอุตส่าห์มากลางค่ำกลางคืนจริงๆก็ฝืนคิดใจมากนี่เป็นการฝึกคิดใจเลย มาที่แรกว่าอะไรยังแค่ตามได้มาน้ำมูเขา มาถึงวันพระวันศีลก็มาไปสมาฟังเทศฟังซ้ำได้แน่ว่าได้แน่ ถ้ามันมาเรียกกันเลือดไหลไปได้กับถิ่นมาหมด นี่ก็เป็นการฝึกคิดใจขึ้นกันนี่ ฝึกก็เริ่มแรก แล้วคนที่มาได้บ่ ถ้าผู้ว่ามีศรัทธาว่าอยาก มาประพฤติปฏิบัติซ้ำบ่เห็นบุญเห็นกุศลว่าเป็นของสำคัญ อยู่บ้านพุ่นนอนค้าคือฐานอยู่ หรือไปเที่ยวอยู่มุมไหนแค่ไหนก็ไปกันไปด้วยเรื่องสั้นเล็กน้อยโลกปัจจุบัน เราผู้ที่ประพฤติปฏิบัติศีลธรรมให้รู้ผลประโยชน์จากจิตใจอยากหายากนี่ โลกปัจจุบัน มันอยากเรียนไปทั้งนอกหลาย การฝึกหัดจิตใจจึงเป็นเรื่องสำคัญ จิตใจของเฮาเนี่ยผู้ใดก็จะยินแต่ซื่อว่านั่นแหละ คือพวกธรรมชาติรู้อยู่ในใจเฮาเนี่ยเรียกว่าจิต จิตภาษาเฮากันว่าใจ ฝึกหัดเพิ่นนี่แหละให้สะสมกำลังไว้ ถ้ามีความ ยับยั้งชั่งใจพินิจพิจารณาเบิ่งแล้วอันไหนเป็นโทษอันไหนเป็นคุณเฮาสิคอยรู้จัก เรียกว่าเป็นผู้มีสติ ถ้าว่าได้ฝึกหัดดัดแปลงปล่อยไปตาม ยถากรรมมันก็พายตามโลกไป หมุนไปปานบักปิ้นสิเลย ทางโลกเขาก็เห็นมาเยอะแต่มองทางโลกตามธรรมดา ผู้ที่เกิดมาดนก็เห็นมาหลาย ลูกหลาน บ้านเมืองผู้ใดเป็นลูกในวิธีอะไรเนี่ยก็ทั้งเก็บทั้งป่วยทั้งโรคทั้งตายมาอยู่สั่น หากันไปหลานพันยางตลอดถึงชีวิตที่ใช้ก็หัวจักเรื่องกันอยู่แล้ว มันก็ใบหน้าไปสู่ ตามหน้าที่ของเขาเรื่องของสังขาร แต่เรื่องของใจเขาก็อยู่เฉยระยะร่างกายอยู่ไปแค่ไหนก็อยู่ไปแค่นั้น แต่ว่าคิดใจเนี่ยเขาได้ฝึกหัดเพียงใดแค่ใดก็ต้องมาประเมินเบิ่ง ว่ามันจะปล่อยไปตามยถากรรม บ่ได้หยังก็ให้รู้ตัวเจ้าของคนนี้ก็ยังพอดีอยู่ ให้ก็สิบ่รู้อย่างอื่น นี่น่าอยู่เพื่อสิเฮ็ดไปรูปใดนั่นเป็นเรื่องของคนเรื่องของเฮานี่ต้องแก้ตัวของเฮา ต้องพิจารณาอย่างนั้น สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติศีลธรรมจนรู้เรื่องรู้ประโยชน์ในด้านจิตใจเลย หลายอยู่เลยว่ามันจะแต่หมู่เฮา ว่ามันฝึกหัดสักแต่ว่าเพราะเป็นพิธีฝึกหัดให้รู้ให้เห็นจริงจัง ถ้าจิตใจมันอยู่ในความสงบมีสติครอบครองดูแลอยู่แล้ว ของที่เกิดขึ้นมาหันว่าหน่อยเนี่ยซึ่งเขาไม่ได้คาดฝันไว้ มันเกิดขึ้นมาหรอก รู้ขึ้นมาจากจิตมีกำลังหัน ทั้งที่เขาบ่เห็นหูเห็นร่างมันเป็นนามธรรม ถ้าคิดสงบหรือคิดลงไปสมาธิสิ ตื่นแล้วหรอกผมบ่เคยเป็นก็คือ ว่าเป็นเจ้านี้เป็นหน้านี่ก็เป็นจีรน อันนี้กันตัวเจ้าตัวบ่รู้เรื่องมันก็บ่เคยรู้จักบ่เคยเป็นซะก่อน จิตบ่ส่งไปส่งมามันอยู่ในความสงบมันเป็นจังไง มีความรู้สึกจังไงในร่างกายของเขา เรื่องเขาคิดเป็นรูปใดวิธีใด มันลงไปพักผ่อนอยู่ในภวังค์หน่อยๆเป็นจังไงพักอยู่หลายเป็นจังไง พักอยู่จนถึงฐานความสงบมันเป็นรูปใดความ รู้สึกคิดในต่างๆเปลี่ยนแปลงไปบ่หน่อยเนี่ยมันเปลี่ยนเข้ามาเด่งว่าแต่คุ้มพอได้ ของมันนี่มันว่าเป็นของเว้าซื่อๆของต้องเห็นเราทำบ่ต้องให้เกิด ในตัวของเขาเขาจะสิจะเรื่อง สมาธิมันเป็นรูปใดนี่ซื่อมันนี่ผู้ใดก็เว้าได้เล็กน้อยก็เว้าได้ แต่ว่ามันเป็นรูปใดหรือบ่จะเรื่อง สมาธิขั้นต่ำต่ำนี่ขั้นกลางนี่ขั้นสูงนี่ เรื่องฌานเป็นยังไงเรื่องญาณเป็นยังไง ธรรมะพระสอนได้หมดแล้วซื่อมันมีหมด แต่ พนังหมายถึง ความเป็นไปของจิตใจซึ่งมัน อาศัยสติคือความอดทน อาศัยขันติคือความอดทนสติคือความระลึกรู้ ให้คนอยู่ในตัวของเขามันมีปฏิกิริยาไปแปลกๆเลย ถ้าคนอยู่ในตัวเจ้าของ ถ้าคนไม่อยู่เขาอยู่ไปตามเรื่องที่เขาหั่น พวกทำลาทำการทำงานคือกัน ถ้ามีสติอยู่ในตัวเจ้าของทำงานมันก็บ่ใครผิดใครพลาด ถ้าสติ วิ่งตาม สัญญาอารมณ์นี่แหละก็หลงหน้าหลงหลังไปเลย อันนี้ทดลองมาง่ายๆเลยมันว่ามาหลายพอแห้งแล้วจะเข้าไป แต่พวกสิไปฝึกหัดดัดแปลงมันได้แค่ไหนขนาดไหนได้บ่จะเรื่อง จากเขาบ่สังเกตมันบ่อยากหรอกแนวของไผของมัน แต่ผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติศีลธรรมต้องพยายามฝึกหัดเราคิดใจตัวเอง ให้มันเป็นศีลเป็นธรรม แต่ว่าปฏิบัติอย่างอื่นนั่นมาอยู่กับจิตใจอย่างเดียว ว่ามันความขยันนี่ก็แก้กับความขี้เกียจขี้คร้านมักง่าย อันนี้ก็เป็นการฝึกหัดจิตใจขึ้นกัน แต่แล้วโดยมากธรรมดาเขาเกิดขึ้นมาก็ปล่อยไปตามสัญญาอารมณ์ของเขาเลย ลูกหลานผู้นั้นเป็นรูปนั้นไม่ที่นี่ไม่ได้แก้ยแก้ไปตามนิสัยเขาเรื่อยยงสัก การฝึกหัดธรรมะนี่ต้องแก้จริตนิสัยตัวเองมันไปเป็นไปตามหลักธรรมะ เอาธรรมะนี่เป็นเครื่องอยู่ ผู้ใดมีศีลธรรมมีธรรมะเป็นเครื่องอยู่เทวดาก็นิยมพรหมก็สรรเสริญ เหตุภัยต่างๆก็บ่ใครปรากฏเกิดขึ้น ถึงแม้มีมาแล้วก็มัน พวกที่มีฤทธานุภาพเขาช่วยเหลือสนับสนุนเองหรอก ถ้าทำสิ่งที่บ่ดีมันก็มาเอง มาแล้วเขาก็แก้ไขบ่ได้ เพื่อมันอำนาจภายในจิตใจเขาบ่มี ก็เลยมองบ่เห็น แต่เรื่องการฝึกหัดอบรมตัวเองเป็นศีลเป็นธรรมเนี่ยโอ้ย เป็นของพิเศษ เลิศก็หมดทุกอย่างในโลกธาตุ สมัยครั้งพุทธกาลเพิ่นปฏิบัติกันจริงจังเนี่ย ได้บรรลุมรรคผลหลาย มรรคผลอยู่ไสก็อยู่ในใจนี่แหละ คล้ายๆกับต้นไม้นะ เอาเม็ดมันปลูกแล้วก็ หน่วยอ่อนหน่วยแก่ดอกมันก็อยู่ในหันหมดพอจะรักษาขึ้น เกิดมาก็เป็นผลขึ้นมาเลยปลูกกล้วยก็เป็นกล้วย ปลูกมะม่วงก็เป็นมะม่วงปลูกอะไรไปนั่นขึ้นมาเลยมันอยู่ในต้นของมันนั่น นี่เขามารักษาจิตใจออกจากจิตใจเนี่ยคล้ายๆ กันนะผลิดอกออกผลไปเองปรากฏให้รู้เลย โดยมากเขาไม่ได้กังวลกันทานั้นทานี้เป็นเหตุนั่นเหตุนี้ หากันได้ทั้งวันทั้งคืนลมลุกคลุกคลานใช่แล้วก็โอ้รถแหลกบางคน เดี๋ยวก็เหตุนั่นมาเดี๋ยวก็เหตุนี้มาขาดรบวกของหลานพันอย่าง แล้วก็ติดเรื่องนั่นติดเรื่องนี้ คงสิมีเรื่องไม่ดีมันแทรกอยู่ในจิตใจของเขา ต้องหาวิธีการแก้ไขจิตใจตัวเอง มันเป็นไปเองหรอกเขาไม่ได้บอกมันแนวมันแนวเป็นเอง การปฏิบัติบำรุงเหตุเนี่ยเป็นเรื่องของเขาฝึกหัดใจอย่างเดียว ผลมันปรากฏผลิดอกออกผลไปเองหรอก ไม่ได้ไปยากนะมันมาจะฝึกหัดเราจิตเข้าใจ ให้มันเป็นไปตามแบบของพระพุทธองค์ นี่หลักการของคนเป็นสันนี่ ก็มีบางแห่งหลายๆบ้านหลายๆเมืองเนี่ยเคยเป็น การที่เขาเอามาแก้หลอกเอาเงินเอาทองมัน รักษาจิตใจเป็นศีลเป็นธรรมหายหมดหมด พระพุทธองค์สอนเพื่ออยากให้คนมีความสุขเลยไม่อยากให้เป็นทุกข์เป็นร้อนมากมายกายก่อน ถ้าปฏิบัติศีลธรรมจริงจังแล้วของอย่างอื่นมันก็ดีขึ้นไปนะ คือหัดจิตใจ นี่พระกันเพ่งพิจารณาเอาผู้ใดก็ได้ อันแรกก็ต้องเอาทั้งกายทั้งวาจาเนี่ยเข้าไป การกราบการไหว้ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาทำบุญสุนทานไป มาลงไปหมดเพื่อที่เอาใจตัวเดียวเนี่ย ไม่เอาอย่างอื่น แต่ทำเต็มทีแล้วผลมันจะปรากฏเกิดขึ้นในตัวใครตัวมันเนี่ย ให้พี่พิจารณาเอาละ